กราบสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาพบกับสมิงหลังทองกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระรอกคลาสสิกนะคะ วันนี้อายุมีอะไรมาอวดด้วยแหละ นี่เลย นี่อายุได้มานะคะ นี่คือน้องสมิงหลังทองนั่นเอง เอาจริงๆ คือวันนี้ถ่ายด่วนมากคือ มันเป็นสายพันธุ์เดียวที่เรายังไม่ได้ ลงคลิปนะคะ เรื่องสายพันธุ์นี้นะคะ ในตระกูลหลากสี วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องสายพันธุ์สมิงหลังทองนะคะ ให้เข้าใจ โดยรวบๆแบบว่าให้เข้าใจโดยง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ พอดีว่าเราได้มายังไม่ทันถึง 2 ชั่วโมงเลย ตอนนี้เจ้าของใหม่กำลังมารับน้องอีกประมาณ 10 นาที เรื่องด่วนมากทุกคน นี่ มามีเจ้าของไวมาก มาปุ๊บได้ปั๊บโถ จริงๆเลย ได้มาแบบชื่นใจยังไม่ทันถึงข้ามวันเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราเลยมาทำคลิปเร่งด่วนก็สภาพทรุดโทรมไงก็ สภาพอยู่บ้านก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็คือไม่ได้ตั้งใจจะอัดคลิปก็ได้มาก็อัดเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามารู้จักกับน้องกันนะ ค่ะก็กลับมาแล้วนะคะ ก็คือเมื่อกี้นะคะ รีบปิดไปนะคะ ตอนที่เปิดตัวคลิปครั้งแรกก็ รีบเอาน้องกระรอกนะคะ ไปส่งเขาพอดีเขาโทรมาว่าเขาถึงแล้ว เราก็เลยต้องรีบวิ่งไปส่งทำให้แบบ ไม่มีกระรอกมาโชว์แบบนี้แล้วนะคะ แบบอุ้ยน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก่อนที่จะไปส่งเขาเนี่ยเราก็แอบถ่ายมานะคะ ก็คือน้องก็จะมีรูปร่างลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยที่เราโชว์ นี่นะคะ น้องก็จะน่ารักแบบนี้เลยนะคะ สีชัดมาก สีหลังสวยมากทุกคน แล้วก็โหเป็นไซส์ที่น่าเลี้ยงมากค่ะ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงไซส์โตแล้วจะไม่เชื่องนะทุกคน นี่เลยน้องเชื่องตามคลิปเลยนะคะ สมิงหลังทองเนี่ยจัดเป็นกระรอกตระกูลหลากสีเช่นกันค่ะ ก็คือประมาณว่ากระรอกหลากสีเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าจะมีแค่เทาท้องขาวกระรอกแดงท้องขาวกระรอกเผือกนะคะ ก็คือ สมิงหลังทองเนี่ยจะ มี ได้ทั่วไป แต่ก็หาค่อนข้างที่จะยากกว่าพวกเทาท้องขาวแดงท้องขาวค่ะ ลักษณะเด่นของเขานะคะก็คือตัวเนี่ยบางตัวจะมีสีแดงสด แล้วก็ข้อหางที่ทองนะคะ แต่ พวกนั้นก็จะราคาอยู่ที่อาจจะหลักร้อยไปๆถึงพันต้นๆนะคะ แต่ว่า สมิงหลังทองเนี่ยถ้าหาก หลังเนี่ยขึ้นหลังสีทอง มากเท่าไหร่เหมือนตัวนี้นะคะ ก็ราคาก็จะสูงเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนะคะ เพราะว่าพวกนี้มันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนสีตอนโตได้ แต่ถ้า มีป้องหางทองชัด เป็นสีทองแบบนี้หลังชัดอย่างนี้ รับประกันเลยค่ะ การันตีว่าโตมาเนี่ยก็คือ มีความเป็นสมิงหลังทองสูงมากๆ โดยที่ไม่มีการเปลี่ยนสีนะคะ ซึ่งตัวอย่างสมิงหลังทองตอนโตก็จะประมาณนี้ค่ะ บางตัวนะคะโตมาเนี่ยก็คือจะไม่ได้ชัดอย่างนี้ หรือบางทีหลังอาจจะชัดแบบนี้ แต่ก็จะมีหน้าขาวท้องขาวบ้างนะคะ ก็ซึ่งแล้วแต่คนชอบนะคะ ความแปลกใหม่นะคะ แต่ละคนเนาะ สมิงหลังทองเนี่ยเขาจะมีอยู่ทั้งหมด จริงๆแล้วกระรอกสมิงเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด2แบบนะคะ ก็คือสมิงหลังทอง ซึ่งอยู่ในตระกูลกระรอกหลากสี ก็ต้องมีการลุ้นว่าจะเกิดเป็นสีอะไรบ้าง บางครั้งเขาก็จะอาจเป็นข้อหางทอง แต่ว่าโตมาก็จะเหมือนแดงท้องขาว หรือบางทีก็โตมาดันกลายเป็นเผือก ก็คือขาวทั้งตัวเลย เพราะส่วนมากก็มีโอกาสเป็นแบบนั้นสูงเยอะมาก แล้วก็จะเป็นแบบตามรูปที่ให้เห็นเมื่อกี้นี้นะคะ ส่วนสมิงอีกอย่างหนึ่งก็คือสมิงแท้ๆเลยคือสมิงหลังเงินค่ะ ราคาค่อนข้างที่จะสูง และส่วนมากไม่ได้มีขายทั่วไปค่ะ หาค่อนข้างยาก แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้จะมีขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ ก็คือดักมาจากป่านั่นเอง ตอนนี้ก็จะเริ่มมีลูกเพาะเกิดขึ้นแล้วนะคะ สมิงหลังเงิน แต่ก็ยังหาค่อนข้างยากแล้วก็ราคาค่อนข้างสูง ก็อาจจะพอๆกับดำชนเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้พบเจอทั่วไปนะคะ ส่วนมากที่ตามสวนจตุจักรหรือตามร้านทั่วไปที่เขาขายกันก็จะเป็นไซส์โตนะคะ ไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ ใครอยากได้ลูกหรือว่าอะไรก็ลองเสี่ยงดวงเลี้ยงมาสักคู่หนึ่งเผื่อจะมีลูกนะคะ อยากจะบอกว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่ ถามว่ามีคนชอบหรือว่ามีคน นิยมไหม ถ้า บอกก็คือจะมีเป็นกลุ่มๆไปเหมือนดำชนแดงชนอะไรอย่างงี้นะคะ ก็อยู่ตามทุนทรัพย์แล้วก็ความสวยงามค่ะ ยิ่งเราต้องการสีชัดเจน ต้องการความสวยงามมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะราคาก็พุ่งสูงตามนั้นเลยเนาะ โอเคค่ะ ก็คือมันเป็น ลิสต์สั้นๆที่แบบว่ามาบอกนะคะ คือส่วนมากเนี่ยสมิงหลังทองจะอยู่ในป่าลึกนะคะ ก็บางตัวถ้าอย่างหลังเงินเนี่ยที่มันหายากเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาทำรังอยู่แถวแบบ หน้าผาแบบตัวช่องร่องหน้าผาไม่ค่อยได้มีมาหาเห็นบ่อยๆเนาะ ก็คือบางทีอยู่แบบตามต้นไม้ลึกสูง ที่เขาถึงได้มาแค่ว่าดักพ่อแม่พันธุ์ขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะไปหาแบบตามรังของน้องได้ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ ก็ลองติดตามในช่องกระรอกคลาสสิกดูนะคะ เผื่อว่าจะมีสมิงหลังทองมาแบบสวยๆบ้างเนาะ ถ้ามีเนี่ยก็จะ โพสต์หน้าเพจก่อนนะคะว่า มีสมิงหลังทองมาไหมอะไรยังไงวันนี้ แต่จะบอกว่าสมิงหลังทองเนี่ยสวยๆเนี่ย มาไม่ถึง2ชั่วโมงจริงๆเลยวันนี้ มันสวยมากคือแบบ2ปีมาแล้วที่เราไม่ได้สีชัดขนาดนั้นนะทุกคน เราเห็นแล้วแบบอุ๊ยอยากเก็บมาก เสียดาย ลุงนี้ไม่น่าโพสหรือบอกคนอื่นเลย เอาละค่ะทุกคนยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆที่ไม่ได้ยาวแต่บอกเลยค่ะว่า เป็นการแนะนำรวบรัดกระทัดรัดนะคะว่า มีอะไรบ้าง แล้วสมิงหลังทองรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเป็นสายพันธุ์แบบไหนบอกเลยนะคะว่าใครที่เล่นสีแปลกๆที่ไม่เหมือนใคร สายพันธุ์นี้น่าเก็บบอกไว้เลยค่ะ ยังไงแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิป ก็ไม่มีอะไรมากมายเลยที่ ไม่รู้ว่าทุกคนจะว้าวหรือว่าจะได้ความรู้อะไรมากนะเพราะมันก็เป็นสิ่งที่บางคนก็พอรู้มาอยู่แล้วนะคะแต่ว่า เราก็อยากจะแบ่งย่อยๆเป็นสายพันธุ์ต่างๆนะคะว่ามีรูปร่างลักษณะยังไงอะไรยังไงถามว่าขนาดเนี่ยจะใหญ่ยังไงเราบอกได้เลยว่าสมิงหลังทองอ่ะ จะมีขนาดเล็กกว่าสมิงหลังเงินนะคะ แล้วก็สมิงหลังทองจะลักษณะขนาดจะเท่ากับเทาท้องขาวแดงเทาขาว เพราะว่าเขาอยู่ในตระกูลเดียวกันหลังทองกับเทาท้องขาวแดงท้องขาวกระรอกเผือก ทั้งหมดสายพันธุ์พวกนี้คือสามารถผสมด้วยกันได้นะคะ เผื่อใครไม่รู้ ยังไงเราต้องขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ยังไงก็เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะคะว่าจะมีสัตว์แปลกๆน่ารักน่ารักตัวไหนเข้ามาอีกไหมเราจะได้มาแชร์ ความรู้ด้วยกันแล้วก็วิธีการเลี้ยงอะไรนะคะก็กระรอกพวกนี้ก็เลี้ยงปกติได้เลยค่ะป้อนนมแพะอะไรให้ความอบอุ่นปกติเลยนะ ยังไงต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาช่องกระรอกคลาสสิกสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนสุดๆจากใจจริงแล้วก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะคะช่องกระรอกคลาสสิกด้วยค่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกคนวันนี้บ๊ายบายนะคะ
เธอนั่นแหละ ถ้าอยากจะดูคลิปเก่าของเราคลิกได้ตรงที่ปรากฏหน้าจออยู่ตอนนี้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยล่ะ บ๊ายบาย